การออกแบบเว็บไซต์สุขภาพ เครื่องมือที่ใช้ใน WordPress ธีม TakeCare ธีม TakeCare เป็นธีม WordPress ทางการแพทย์ฟรี พร้อมการออกแบบที่สะอาดตาและฟังก์ชันขั้นสูง เหมาะสำหรับการสร้างเว็บไซต์ทางการแพทย์ ทันตแพทย์ โรงพยาบาล คลินิกสุขภาพ ศัลยแพทย์ และเว็บไซต์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ มีเค้าโครงและการออกแบบที่สวยงาม สามารถปรับแต่งเว็บไซต์ตามความต้องการได้โดยไม่ต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรม เป็นธีมที่ตอบสนองการทำงานแบบ Responsive ที่รองรับการแสดงผลเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดีในอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีขนาดต่างกัน ทั้งคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆ ให้เลือกนำมาใช้งาน เช่นแบบฟอร์มนัดหมายเป็นต้น ธีมนี้ถูกสร้างโดยใช้ HTML5 และ CSS3 ซึ่งจะมีความสะดวกในการปรับแต่งแก้ไขเว็บไซต์ ตัวอย่างเว็บไซต์สุขภาพที่พัฒนาด้วยธีม TakeCare การติดตั้งธีม TakeCare การติดตั้ง TakeCare Medical WordPress Theme ในหน้าการจัดการแอดมิน หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกที่เมนู Appearance นะครับ ก็จะมีเมนูย่อยขึ้นมาก็คือเมนูธีมนะครับ ให้เราคลิกที่ธีม เมื่อเข้าสู่หน้าธีมนะครับ ให้เราเลือกที่ Add New นะครับ ให้เราเลือกที่ Add New เพื่อที่จะไปค้นหาธีมที่เราจะนำมาใช้งานนะครับ เมื่อขึ้นหน้า Add Theme มาแบบนี้นะครับ มันจะมีช่อง Search Theme ที่ทางด้านขวามือนะครับ ให้เราไปพิมพ์ keyword เพื่อค้นหาตัวธีมที่เราต้องการก็คือ TakeCare นะครับ พิมพ์ TakeCare ไปที่ช่องนี้นะฮะรอสักครู่นะครับ มันก็จะไปค้นหาธีม TakeCare มาให้ เมื่อเราได้ธีม TakeCare แล้วนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ธีม TakeCare นะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราดูก็คือ Install แล้วก็ Preview นะครับ ให้เราคลิกที่ Install รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เราทำการ install เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่ม activate นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม activate ได้เลยนะครับ รอ activate สักครู่นะครับ เมื่อ activate สำเร็จนะครับ เราก็จะได้ธีม TakeCare มาใช้งานนะฮะเราก็คลิกไปที่ Customize นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปจัดการในส่วนของธีม TakeCare เพื่อสร้างเว็บไซต์ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ